สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงลงทุนฉบับมนุษย์เงินเดือนนะคะกับดิฉันศิรัชยาอิสระภักดีและทีมงานค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าเรื่องของโอกาสในการลงทุนมาพร้อมกับความเสี่ยงเสมอค่ะ จึงจำเป็นที่นักลงทุนนะคะโดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนที่กำลังลงทุนอยู่นะคะต้องทำการบ้านแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลข่าวสารอยู่เสมอ เพื่อจะได้อัปเดตสถานการณ์ต่างๆนะคะ วันนี้เราเลยนำรายละเอียดเหล่านี้มาฝากกันผ่านอินโฟกราฟิกชิ้นนี้ค่ะ
ช่วงตลาดหุ้นขึ้นขึ้นลงลงตามกระแสข่าวที่ผ่านมาในแต่ละวันเช่นนี้ ไม่น่าจะเหมาะนักสำหรับผู้ที่หวั่นไหวง่าย และไม่ได้มีเงินกองอยู่นิ่งๆเป็นระยะเวลานานสักหน่อย แต่ผู้ที่ได้ประโยชน์มากที่สุดจากภาวะตลาดเช่นนี้ กลับยังเป็นผู้ที่มั่นคงกับแผนหรือเป้าหมายการลงทุนของตน ทั้งการหาจังหวะขายทำกำไร ในช่วงที่ราคาขึ้นมาเกินเป้าหมาย หรือแม้แต่สามารถทำการ cut loss หรือตัดขายขาดทุน ในกรณีที่ราคาหุ้นต่ำลงมาขาดทุนมากกว่าจุดที่กำหนด พอพูดถึงธีมการลงทุนใหม่ๆ ที่เข้ามาในระยะหลังนี้ หลายคนมุ่งไปที่เรื่องทิศทางดอกเบี้ยขาลง เมื่อแบงก์ชาติทำเซอร์ไพรส์ด้วยการลดดอกเบี้ยลงอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จนทำเอานักวิเคราะห์หลายโบรกเกอร์ลังเล และต้องปรับคำแนะนำกลยุทธ์การลงทุนต่างๆไปบ้าง และกลุ่มไหนที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยลงรอบนี้ โบรกเกอร์ค่ายใหญ่เอเชียพลัสมองว่ากลุ่มลิสซิ่งและกลุ่มอสังหาริมทรัพย์จะได้อานิสงส์กันครับ เพราะผู้ประกอบการที่มีต้นทุนการกู้ หรือภาระหนี้สินเป็นอัตราดอกเบี้ยลอยตัว ขณะรายรับจากการปล่อยสินเชื่อ มีสัดส่วนที่เป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่ในปริมาณสูง รายได้จึงไม่ได้ลดตามดอกเบี้ยที่ปรับลดสำหรับกลุ่มลิสซิ่ง ส่วนกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นั้น ดอกเบี้ยต่ำจะทำให้ลูกค้าตัดสินใจการโอนกรรมสิทธิ์เร็วขึ้น แถมดอกเบี้ยที่ลดลงยังน่าจะช่วยลดภาระดอกเบี้ยจ่ายโดยรวมลงด้วยสำหรับหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ตรงกันข้ามกับหุ้นที่คาดว่าจะเสียประโยชน์ ซึ่งหลักๆจะยังเป็นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ จากผลกระทบต่อส่วนต่างดอกเบี้ยรับสุทธิ หรือ Net Interest Margin ที่จะลดลง ทั้งหมดนี้ยังเป็นแค่ภาพด้านเดียว คือเรื่องเหตุการณ์ภายในประเทศ ยังไม่ได้ครอบคลุมการเปลี่ยนแปลงจากต่างประเทศ หรือเศรษฐกิจโลกที่ดูมีความเสี่ยงอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะแนวโน้มของเศรษฐกิจสหรัฐ ตามแนวโน้มดอกเบี้ยที่ไม่ชัดเจนนี้ นักลงทุนจึงต้องตรวจดูข่าวสาร และข้อมูลต่างๆให้รอบด้านก่อนลงทุน
และนั่นคือสิ่งที่เราต้องติดตามอยู่เสมอกับข้อมูลข่าวสารนะคะ มาคุยกันต่อเนื่องเลยค่ะว่าแล้วในภาพรวมของการลงทุนผ่านกองทุนรวม ที่มนุษย์เงินเดือนหลายคนเลือกใช้กันนั้นเป็นอย่างไรนะคะ กับคุณกิติคุณธนรัตน์พัฒนกิจค่ะ ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลจาก Morningstar Thailand ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นถามถึงภาพรวมของกองทุนหุ้นก่อนนะคะ กองทุนยอดนิยมของมนุษย์เงินเดือนเลยก็ว่าได้นะคะ ว่าผลตอบแทนในช่วงภาวะตลาดผันผวนไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับผลตอบแทนของกองทุนหุ้นในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องถือว่าล้อไปกับค่าเฉลี่ยของผลตอบแทนในส่วนของตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็บวกอยู่สักประมาณ
อืม
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยของกองทุนหุ้นนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็ตลาดหลักทรัพย์บ้านเราก็จริงๆก็บวกไม่เยอะบวกประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าๆเท่านั้นเองไตรมาสที่หนึ่งนะครับผลตอบแทนกองทุนหุ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นขนาดใหญ่
ค่ะ
หรือหุ้นขนาดกลางและเล็กเนี่ยผลตอบแทนก็จะใกล้เคียงกันประมาณ
อืม
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับปีนี้ถือว่าไม่ไม่หวือหวาเท่าไหร่นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว
อือฮึ ค่ะ อือฮะแล้วถ้าดูในราย
นะครับ
sector นะคะ หรือว่าในรายอุตสาหกรรมรวมถึงหุ้นที่หลายคนแบ่งไม่ว่าจะเป็น Big Cap หุ้นขนาดใหญ่ หุ้น Small Medium Cap ขนาดกลางขนาดเล็กนะคะ เราเห็นความแตกต่างหรือความน่าสนใจในแต่ละรายละเอียดยังไงบ้างอะคะ
สำหรับหุ้นที่ลงทุนเป็นราย sector นะครับต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยกองทุนที่ลงทุนเป็นราย sector เนี่ยในเมืองไทยยังมีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่
อืม
นะครับก็ที่เห็นหลักๆเลยเนี่ยก็คือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
จะมีกองทุนที่เน้นลงทุนในหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ออกมาในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนค่อนข้างเยอะกลุ่มนี้ต้องบอกว่าจะมีความเสี่ยงมากกว่าลงทุนหุ้นทั่วๆไปนิดหน่อย
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
นะครับเพราะว่าเขาเลือกลงแค่ sector sector เดียว
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเวลาผลตอบแทนดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็จะไปทั้ง sector เลยนะมันืการกระจายความเสี่ยงมันจะน้อยกว่าลงทุนในรูปแบบของทั้งตลาดนะครับแต่ว่าที่พอจะโดดเด่นจริงๆสำหรับตลาดหุ้นบ้านเราในในในส่วนกองทุนรวมนะครับก็คือในส่วนของกองทุนหุ้นขนาดใหญ่และหุ้นขนาดกลางและเล็กอันนี้จะเห็นชัดเลยว่ากองทุนบ้านเราปัจจุบันเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนเนี่ยหลักๆเลยสำหรับกองทุนหุ้นในในประเทศไทย
อ ม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮะ
นะครับส่วนของผลตอบแทนเนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ย สองปีที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนหุ้นขนาดเล็กทำผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีกว่ากองทุนที่ลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่
อืม เยอะไหมคะ
ก็ มากกว่ากันประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉลี่ยในช่วงสองปีที่ผ่านมาแต่ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกปี
อืม ค่ะ
นะครับต้องบอกว่าช่วงหลังมาเนี่ยที่หุ้นขนาดเล็กดีเนี่ยเพราะว่าหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมันโตขึ้นไปเยอะมากแล้ว
อื
ทำให้หุ้นขนาดเล็กเนี่ยกับขนาดกลางเนี่ยพอจะมีโอกาส
ม ในการโต
มากในการโตตามขึ้นมาได้มากกว่านะแต่ต้องบอกว่าไม่ได้ชนะกันทุกปีอย่างนี้นะครับก็ต้องอาศัยหลักการกระจายความเสี่ยงนะครับ
ได้มากกว่า อืม ค่ะ ทำไมเราเห็นกองทุนประเภทใหม่ๆที่เป็นการแบ่งไซซิ่งทั้งขนาดใหญ่หรือว่าขนาดกลางและเล็กโดยเฉพาะขนาดกลางและเล็กมีมากขึ้นในปัจจุบันนี้ค่ะคุณกิต
ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยด้วยสภาพแต่ก่อนเนี่ยกองทุนหุ้นบ้านเราเนี่ยจะเน้นลงทุนหุ้นขนาดใหญ่อย่างเดียวแต่การที่ช่วงหลังเนี่ยมีการออกมาในส่วนของขนาดกลางและเล็กเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเพื่อเพื่อมาตอบสนองความต้องการของผู้ลงทุนเปิดโอกาสให้กับผู้ลงทุนเพราะว่าตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย
ค่ะ อืม
มันโตมาเยอะพอสมควรจากแต่ก่อนเนี่ยอาจจะเล่นหุ้นกันอยู่แค่ประมาณห้าสิบตัว
ค่ะ อือฮึ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นหลักร้อยตัวเป็นสองร้อยตัวขึ้นไปเนี่ยทำให้
อืม
มันมีโอกาสในการเติบโตในหุ้นขนาดกลางและเล็กค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะทำให้กองทุนเนี่ยก็มองเห็นโอกาสนี้เหมือนกันอยากให้นักลงทุนได้ลงทุนก็เลยมีการออกกองทุนประเภทนี้
ค่ะ
นะครับ
นั่นคือภาพของการลงทุนในบ้านเราผ่านกองทุนรวมนะคะในตลาดหุ้นไทย ไปดูตลาดต่างประเทศบ้างดีกว่าฮอตฮิตไม่แพ้กันนะคะเพราะว่าเราเห็นนักลงทุนนะคะมีการย้ายเงินนะคะแล้วก็แบ่งเงินไปลงทุนต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทั่วโลก หรือรายทวีปเยอะทีเดียวแล้วก็ผลตอบแทนน่าสนใจไม่น้อยนะคะ ถามแบบนี้ดีกว่าว่าทำไมเราถึงเห็นนักลงทุนไทยเริ่มกระจายเงินออกไปมากขึ้นในวันนี้คะ
ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยการลงทุนทั่วโลกเนี่ยมันเป็น globalize หมดแล้วฉะนั้นเนี่ยโอกาสมันไม่ได้อยู่แค่ในประเทศเราอย่างเดียวการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยนอกจากได้ได้
อือฮึ
ผลตอบแทนโอกาสในการรับผลตอบแทนที่ดีมากขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังเป็นในเรื่องของการกระจายความเสี่ยง
อืม
ของ portfolio การลงทุนอีกด้วยนะครับปัจจุบันในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยการลงทุนในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นหุ้น
ค่ะ
หรือจะเป็นตราสารหนี้เนี่ยได้รับความนิยมสูงมากนะครับสินทรัพย์โตขึ้นมาเป็นหลักแสนล้านบาทแล้วนะปัจจุบันแค่ลงทุนในหุ้นต่างประเทศอย่างเดียวนะครับ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยกระจายไปทั่วโลกเลยไม่ว่าจะลงทุนในหุ้นจีนหุ้นสหรัฐอเมริกาหุ้นญี่ปุ่นหรือหุ้นยุโรปเนี่ยมีกองทุนเกือบหนึ่งร้อยกองแล้วนะครับณปัจจุบัน
อืม ค่ะ แล้วความน่าสนใจหรือว่าโอกาสในการได้รับผลตอบแทนถ้าจะกระจายไปลงทุนต่างประเทศในวันนี้คุณกิตติคุณมองว่าประเทศไหนทวีปไหนน่าสนใจมากกว่ากันเพราะอะไรคะ
สำหรับโอกาสนะครับต้องบอกว่าหลายคนมองไปที่เมืองจีนในช่วงที่ผ่านมาแต่ต้องบอกว่าจีนเนี่ยโตมาประมาณร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วในช่วง
ค่ะ อืมในหนึ่งปี
ในหนึ่งปีที่ผ่านมาฉะนั้นอาจจะไม่ใช่เวลาที่ดีนักสำหรับสำหรับเราในการไปลงทุนนะตอนนี้นะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าถ้ากำลังจะโตจริงๆเนี่ยอาจจะที่ได้รับผลประโยชน์เนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มหุ้นในยุโรปนะครับเพราะมีเขามีการทำ
อือฮึ อืม
คิว อี เกิดขึ้นในยุโรปแล้วก็ปัจจุบันผลตอบแทนในยุโรปก็ค่อนข้างดีนะครับปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ตลาดหุ้นในยุโรปเนี่ยเฉลี่ยประมาณนัก
ค่ะ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมันก็ยังมีโอกาสโตต่อไปนะครับ
อืม ค่ะหลายคนกังวลเพราะว่ายุโรปยังมีเรื่องของกรีซอยู่เลยที่ยังไม่จบนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของอัตราการว่างงานที่ยังสูงแบบนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่นักลงทุนต้องติดตามไหมคะ
จริงๆก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามนะครับแต่ก็เชื่อว่ามาตรการที่เขาพยายามส่งเสริมในเรื่องของการอัดฉีดเม็ดเงินขึ้นมาซึ่งจริงๆเราเห็นผลจากที่อเมริกาแล้ว
อืมฮึ
ก็ได้ผลพอสมควรหลายหลายฝ่ายก็คาดกันว่ายุโรปก็ไม่น่าจะมีผลที่แตกต่างกันไปนักสักเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับแต่ว่าต้องบอกนักลงทุนว่ายังไงต้องเน้นการกระจายความเสี่ยง
อืม
นะครับก็เน้นการกระจายลงทุนในหลายๆทวีปแล้วก็หลายๆประเทศด้วยแล้วก็รวมถึงในประเทศไทยด้วยนะครับ
อืมฮึ ค่ะเวลาเราไปลงทุนต่างประเทศสิ่งที่แตกต่างไปก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน กองทุนรวมแต่ละกองทุนก็มีนโยบายบริหารอัตราแลกเปลี่ยนแตกต่างกันนะคะ เราควรจะพิจารณาอะไรบ้าง บางกองบอกว่าไม่ไม่มีการป้องกันความเสี่ยงเลยเปิดไว้เลย บางกองก็บอกว่ามีการป้องกันความเสี่ยง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือป้องกันความเสี่ยงเต็มจำนวน แบบนี้นักลงทุนจะเลือกอะไรอะคะ
ถ้าเป็นนักลงทุนหน้าใหม่นะผมแนะนำว่าเลือกลงทุนกองที่ป้องกันความเสี่ยงไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเหตุผลก็คือว่าการไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยแน่นอนความเสี่ยงมันเยอะกว่าลงทุนในประเทศเพราะว่ามันไกลตัวเราอันดับแรกนะครับส่วนต่อมาคือว่าถ้าเราต้องการจะไม่ไม่ต้องการพูดถึงในส่วนของความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราก็ปิดความเสี่ยงตรงนี้ไปเลย
อืม ค่ะ อือฮะ ค่ะ อืม
นะให้เขาป้องกันความเสี่ยงค่าเงินไปเลยเราจะได้
ค่ะ
มุ่งเน้นไปที่ผลตอบแทนของหุ้นอย่างเดียว
อือฮะ
นะครับ
ค่ะ ทิ้งท้ายแล้วกันค่ะ ฝากเทคนิคในการเลือกกองทุนรวมให้กับมนุษย์เงินเดือนนิดนึงค่ะ
สำหรับเทคนิคในการเลือกการลงทุนสำหรับกองทุนรวมนะครับต้องบอกว่าข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญนะครับต้องอ่านข้อมูลเยอะๆดูข้อมูลเยอะๆดูผลตอบแทนย้อนหลัง
อือฮึ
ดูความเสี่ยงย้อนหลังและที่สำคัญก็คือดูว่าเขาไปลงทุนอะไร
ค่ะ
นะครับเข้าไปดูถึง portfolio การลงทุนได้เลยนะครับ
ค่ะ เว็บไซต์ morningstar thailand dot com นะคะ ก็มีข้อมูลเหล่านี้อยู่ด้วยสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะศึกษาเพิ่มเติมวันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับคุณกิติคุณธนรัตน์พัฒนกิจนักวิเคราะห์ข้อมูลจาก Morningstar Thailand ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะทิ้งท้ายกันด้วยข่าวประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะไปมหกรรมการเงินนะคะครบวงจรแห่งปี Money Expo วันนี้วันแรกเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะสำหรับงานที่ชื่อว่า Money Expo นะคะซึ่งทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะได้ไปออกบูธนะคะโดยใช้ธีมว่า เซ็ต ที เฟกซ์ Digital Police นะคะเมืองแห่งการลงทุนยุคดิจิทัลซึ่งสามารถเลือกลงทุนได้และใช้เครื่องมือเป็นนะคะโดยมีประสบการณ์มากมายที่ทำให้เราได้ลงทุนแบบ ดี ไอ วาย ด้วยวันนี้นะคะจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคมที่ Impact Arena เมืองทองธานีตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มตรงค่ะส่วนตอนนี้เวลาของรายการรวยหุ้นหมดลงแล้วนะคะดิฉันศิรัทยาอิสระภักดีพร้อมทั้งคุณกิติคุณนะคะและทีมงานลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ